สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับวันนี้อยู่ที่หน้างานบ้านส้มปล่อยนะครับอยู่อำเภอจตุรัสนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับผมวันนี้มานำเสนอบ้านทรงจั่วนะครับผมนี่ครับโทนสีเทานะครับบ้านทรงจั่วพื้นที่เจ็ดสิบตารางเมตรนะครับงบสร้างอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมเอามาดูฟังก์ชันบ้านหลังนี้นะครับเป็น ตะกร้อนั่งหัวเข็มนะครับเป็นการลงเข็มนะครับเป็นส่วนต่างของเจ้าของบ้านนะครับผมตัวนี้หน้ากว้างจะอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับความลึกอยู่ที่สิบเมตรนะครับผม พื้นที่เฉลี่ยโดยรวมนะครับเจ็ดสิบตารางเมตรนะครับ งบสร้าง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับ เป็นอิฐมวลเบาทั้งหลังนะครับในการตกแต่งดีไซน์การตกแต่งก็จะเป็นนะครับ กระเบื้องลายหินทรายนะครับนี่ก็เรียกว่าหินกาบเนาะแล้วก็มีการดีไซน์ช่อง ตัวตัว ระหว่างหน้าต่างนะครับเป็นหินทรายให้นะครับผมแล้วก็จะมีไฟโคมกิ่งหัวเสานะครับให้สองโคมนะครับ เป็นการตกแต่งความ สวยงามแล้วก็เพิ่มแสงสว่างหน้าบ้านนะครับผมเข้ามาลึกๆนะครับ ครับส่วนตัวบ้านนี่ยกพื้นสูงหกสิบเซนนะครับบันไดสามขั้นนะครับผม นะฮะนี่ตกแต่งแบบนี้เลยนะครับมีจมูกบรรยายให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะเข้ามาดูลึกๆเข้ามาอีกนะฮะ ประตูนะครับนี่กระจกอลูมิเนียมนะครับเราก็แถมเป็นอบดำมิลสองนะครับจกเขียวใสหกมิล เฉพาะหน้าประตูนะครับตัวนี้จะเป็นบานสวิงนะครับนี่ บานสวิงรับซับเลยเนี่ยเปิดรับซับเลยนะครับผมตัวนี้เป็นส่วนต่างนิดหน่อยนะนะครับใครต้องการก็หลังไมค์ นะครับห้องโถงมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับความลึกอยู่ที่ห้าเมตรนะครับเป็นห้องโถงพอดีพอเหมาะนะครับปานกลางนะครับกระเบื้องก็จะเป็นลายหินอ่อนนะครับนี่ลายหินอ่อนเนาะ นะครับเป็นสีครีมแกรนิโต้นะครับผม ฝ้าหลุมนะ นี่แถมหนึ่งหลุมอยู่แล้วตามแพ็กเกจนะครับมีดาวไลท์สี่มุมนะครับแล้วก็โคม แอล อี ดี หนึ่งโคมนะครับผมแล้วก็จะมีแถมปลั๊กทีวีพวกนี้นะฮะไว้สำหรับการใช้งานนะครับติดตั้งทีวี นะครับก็จะมีตู้คอน sumer นะครับผมโอเคมาชมห้องนอนที่หนึ่งกัน นี่ บาน ยู พี วี ซี นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ตัวนี้กันโยกเขาควายแถมพิเศษเลย นะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับคูณสามเมตรห้าสิบถือว่าเป็นห้องนอนที่มาตรฐานห้องหนึ่งนะครับ พอเหมาะพอดีเจ้าของบ้านนอนเองนะห้องนี้นะครับมีบานกระทุ้งสองบานนะครับนี่หน้าบ้านนะครับแล้วก็บานเลื่อนหนึ่งบาน นะครับนี่ บานเลื่อนนะครับเนี่ย ใช้ใช้งานได้สบายมากนะครับ นะครับ ลมเข้าทางโน้นทางนี้นะฮะทำมาให้แบบนี้เลย นะครับผม ก็จะมีบัวกันเลอะเนาะไฟ แอล อี ดี สาม step นะครับไม่มีอะไรมากนะบ้านมันสวยอยู่แล้วเนาะ ไปห้องอื่น ไปเลย นะครับ ห้องนอนห้องที่สองนะครับผมห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่สองมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ นะฮะเป็นห้องนอนมาตรฐานนะครับ บัวรัดรอบนะฮะบัวกันเลอะเนี่ยนะฮะ แล้วก็หน้าต่างสองฝั่งนะครับเพื่อรับอากาศรับลมนะครับฝั่งนี้ก็โฟลเข้ามาโฟลเข้ามานะครับสองฝั่ง นะฮะไม่อับแน่นอน นะครับก็จะมีการแถมสายไฟนะครับไว้ติดตั้งแอร์สำหรับห้องนอนหนึ่งนะครับนี่ ห้องหนึ่งเราจะแถมไว้จุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สามสีนะครับมีปลั๊กหัวเตียงนะครับทำให้เรียบร้อย กระเบื้องก็จะเป็นลายเดียวกันทั้งหลังเลยนะครับผมไป นะครับบ้านมันสวยอยู่แล้ว เรียวๆนะครับรีวิวด้วยความจริงใจ นะครับมาห้องครัวต่อเลย นะครับผม ห้องครัวมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า นะครับตัวนี้เท่ากับห้องนอนห้องนั้นเลยนะครับ นี่เคาน์เตอร์ซิงค์นะครับเราจะมีที่วางแก๊สให้ด้วยนะนี่รถ step นะฮะ นะครับตกแต่งด้วยเป็นกระเบื้องหกสิบเมตรยี่นะครับนี่ นะครับกระเบื้องยาวนะครับปูเป็นหน้า top เคาน์เตอร์ให้แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ บานซิงค์ก็จะมีสามบานนะครับเราแถมสองบานเจ้าของเพิ่มอีกหนึ่งบาน นะครับตัวนี้ นี่นะครับแล้วก็อ่างซิงค์ล้างจานหนึ่งนะครับแล้วพร้อมก๊อกให้แบบนี้เลย นี่นะครับผม อ่ะไปดูห้องน้ำกันต่อนะครับ สวยงามนะอ่านี่มีกระเบื้องกันเลอะให้นี่เนาะ นะครับนี่แบบนี้เลยทำอาหารเนี่ยไปกระเด็นใส่แล้วก็เช็ดถูง่ายนะ นะครับกระเบื้องก็ลายเดียวกันนะทั้งหลังอย่างที่ผมเรียนไป นะครับผม ไป สุดท้ายก็มาชมห้องน้ำกันสวยๆนะครับ วู้ นะครับผมนี่ลาย ฮิตยอดนิยมนะครับผม ห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับเป็นห้องน้ำขนาดสองคูณสองเมตรนะครับแล้วมีการก่อกั้นเมตรห้าสิบนะครับของแถมก็จะมีสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็สายชำระ แล้วก็อ่างล้างหน้านะครับผมอ่างล้างหน้านี่ราวแขวนผ้านะครับแข็งแรง เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะนี่ก๊อก พร้อมใช้งานนะครับผมมี rain shower นะครับ rain shower แถมให้นะครับแล้วก็ส่วนต่างของของบ้านก็คือเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเราติดตั้งให้ฟรีนะครับผมตัวนี้มีบานกระทุ้งให้นะครับ รับอากาศเข้ามานะครับผมกระเบื้องก็จะเป็น black and white นะครับผม นี่สวยงาม กระจกเงาก็จะแถมให้หนึ่งอันนะครับ ดาวไลท์ด้านในเราจะแถมเป็นสี warm ให้ นะครับนี่คลาสสิกนะฮะ ตัวนี้สองโคม ดาวไลท์สองโคมนะครับ ไป ไปชมบรรยากาศรอบนอกกันอีก หนึ่งรอบนะครับผมสวยงาม นะครับ ครับช่วงสุดท้ายนะครับเราจะมาสัมภาษณ์นะครับทางเจ้าของบ้านคุณแม่ลำไพนะครับที่ว่าได้จ้างวานชัยศักดิ์นะครับว่าตั้งแต่เริ่มก่อสร้างนะครับแล้วก็วางแผนการสร้างนะครับและตลอดระยะเวลาที่เราสร้างเสร็จนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ก็มีความประทับใจตรงที่ว่า
ครับ
อ่าทีมงานเฮียชัยศักดิ์เป็นคนที่ว่า
ครับ
ใส่ใจในรายละเอียดนะคะ
ครับผม
บางเรื่องที่เขาบ่รู้ทางทางทีมงานนี่ก็แนะนำดีค่ะ
ครับผม
แล้วก็ประทับใจตรงที่ว่า ครบจบในเวลาที่ต้องการนะคะหกเดือนเต็มพอดี
ครับ นะฮะ
จ้ะ
ก็ได้ยินจากปากคุณแม่ลำไพแล้วนะครับนี่เรามาจากกลับมาจากเกาหลีใช่ไหมแม่
ค่ะ
อ่าต่างประเทศเนาะกลับมาจากต่างประเทศก็วางแผนการสร้างเลยนะครับสร้างแบบด่วนๆ
อืม
<laughs> นะครับอันนี้เป็นการดีไซน์แบบไม่ใช่ของบริษัทผมนะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
เราก็ได้มาแก้งานให้อะไรให้ก็หมายถึงว่าแก้ในการออกแบบนะครับก็ถือว่าออกมาสมบูรณ์แบบนะครับผม
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้คุณแม่อยากฝากอะไรไหมครับ
ก็สำหรับท่านใดที่สนใจสร้างบ้านและยังบ่มีประสบการณ์
ครับผม
แนะนำทีมงานเฮียชัยศักดิ์รับเหมาสร้างบ้านหรือว่า
ครับ ครับผม
ชัยศักดิ์คอนสตรักชั่นค่ะ
ครับผม
รับรองบ่ผิดหวังการันตีจากแม่เองเพราะว่าเพิ่นดูแลเอาใจใส่ดี
อืมขอบคุณครับ ครับผม
ไม่ทิ้งงาน
ครับ
<laughs> รับรองการันตีค่ะ
ครับครับสุดท้ายนี้นะครับก็เราก็ได้ยินจากปากคุณแม่แล้วนะครับ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube บ้านสวยด้วยชัยศักดิ์แล้วก็เพจ Facebook ชัยศักดิ์รับสร้างบ้านนะครับแล้วก็บ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับ ให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับเพื่อในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ติดตามผลงานช่องพวกเรานะครับทางช่องทางบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับเพจ Facebook นะครับนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมกับแม่ลำไพนะครับสองคนก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ